คำถามที่ทุกคนจะต้องเจอเลยนะคะในวันสัมภาษณ์ก็คือว่า What do you expect to be the cabin crew here? ก็คือว่าคุณเนี่ยคาดหวังอะไรกับการที่คุณจะเป็นลูกเรือที่นี่นะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการตอบของน้องเนี่ยน้องน้องก็ต้อง scope ในการตอบว่า แน่นอนน้องก็ต้องมีการที่แบบได้ก้าวหน้าก้าวกระโดดในหน้าที่การงานด้วย ข้อที่หนึ่งนะคะ expect อะไรในการเป็น cabin crew ที่นี่ keyword ข้อแรกที่ครูฝ้ายจะให้เลยก็คือว่า expect ที่จะเป็น expert expert in providing an excellent service to the customers นะคะ ก็คือว่าเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการบริการที่ดีมาก ๆ เลยให้กับผู้โดยสาร อ่ะ อันเนี้ยได้นะ อย่างที่ สอง expect อะไรบ้าง expect ที่จะเป็นเอ่อ expect อะไรบ้างในการทำงานที่นี่ อย่างที่ สองครูมองว่าหนูน่าจะมีการ expect ที่หนูจะต้องอ่าเป็นคนกระทะเยอทะยานอะก็คือหนูอยากที่จะ get promoted ดังนั้นเนี่ย I expect to get promoted to be a cabin leader uh, of Nok Air Airlines of A B C Airlines อะไรก็ว่าไป คืออย่างน้อยเนี่ย เราเนี่ยต้องการที่อยากจะ get promote ที่อยากจะไปเป็นหัวหน้าอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอย่างที่ สาม นอกเหนือจากความทะเยอทะยานที่เขาเห็นเราแล้วนะคะ เขาอยากจะเห็นในความใจดีของเราบ้าง เช่นเรา expect ที่เราเนี่ยอยากจะ share my knowledge to the cabin crew new to the new joiner แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าเราอยากจะแชร์ความรู้แชร์ knowledge ของเราให้กับคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เราอยากจะเป็น role model อยากจะเป็น idol ให้กับคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยกรรมการเขาก็อยากจะเห็นว่าเฮ้ยการที่เรารับคุณมาทำงานที่เนี่ย คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีศักยภาพมากน้อยแค่ไหน คุณมีvision กับตัวเองอย่างไร ถ้าใครก็ตามที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า โอ๊ยตายแล้วฉันเข้ามาที่นี่ฉันต้องทำอะไรยังไง ก็กลายเป็นเหมือนคนแบบเช้าชามเย็นชามล่องลอยไปเรื่อยๆ และนั่นก็คือไม่ใช่candidate ที่เขามองหา ดังนั้นลองเอาตามที่ครูฝ้ายแนะนำไปลองไปตอบดูนะคะ การันตีว่ากรรมการซื้อแน่นอน